ถ้าเราจะพูดถึงผลประโยชน์ด้านการท่องเที่ยวที่ทางรัฐบาลมักอ้างถึงนั้น เราก็จะเห็นว่าไม่ได้มีรายงานผลการศึกษาที่รอบคอบและรอบด้านเพียงพอ ผมก็ต้องยืนยันครับว่าผมไม่ได้บอกว่าเราควรจะเดินตามซ้ายหันขวาหันตามความต้องการของประเทศอื่น แต่ตอนที่ผมถามหน่วยงานที่รับผิดชอบเรื่องนี้ว่าท่านได้คำนึงถึงไหมว่ามันมีความเสี่ยงว่าหากเดินหน้านโยบายนี้อาจจะกระทบต่อนักท่องเที่ยวจีนเพิ่มเติม ตัวแปรที่สำคัญต่อผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจและผลกระทบทางสังคม ก็คือจำนวนผู้เล่นคนไทยที่รัฐบาลคาดว่าจะเข้าไปเล่นในคาสิโนในสถานบันเทิงครบวงจร แต่ตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาครับ ผมถามรัฐบาลคำถามสั้นๆง่ายๆ ว่าท่านคาดว่าจะมีคนไทยเข้าไปเล่นกี่คนคำตอบรัฐบาลไม่เคยเหมือนกันครับ บางวันครับ รัฐบาลก็ไปหยิบเอารายงานของเอกชนเจ้าหนึ่ง มาบอกว่าถ้าเดินหน้านโยบายนี้จะทำให้ประเทศไทยมีสถานบันเทิงครบวงจร เป็นอันดับ 3 ของโลก แต่พอไปพลิกดูรายงานนั้นครับ เห็นว่าผลลัพธ์นั้น อยู่บนสมมติฐานและการคำนวณ ว่าจะมีจำนวนคนไทยเข้าไปเล่นในคาสิโนสูงถึง 21 ล้านครั้งต่อปี แต่พอวันถัดมาครับ เราไปดูแถลงข่าวของท่านรัฐมนตรีในวันที่ 4 มิถุนายน และไปดูตัวเลขที่ขึ้นในสไลด์ในวันนั้น เกี่ยวกับรายได้จากค่าธรรมเนียมคนไทยเข้าคาสิโน บวกลบคูณหารกลับมาครับกลับได้คำตอบว่าจำนวนคนไทยที่มีการคาดการณ์ว่าจะเข้านั้นอยู่ที่ 740,000 ครั้งต่อปี และเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนหน้านี้ครับ ผมขอเอกสารในกรรมาธิการงบประมาณครับ จากสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ว่าเขาคาดการณ์ว่าจะมีคนไทยเข้าไปเล่นกี่คน เขาก็บอกว่าในเมื่อกฎหมายเขียนชัด ว่าคนไทยจะไปเล่นได้ต้องมีเงินในบัญชีเกิน 50 ล้านต่อเนื่อง 6 เดือน ก็เลยคำนวณมาว่าคนไทยนั้นจะเข้าไปเล่น 50,000 ครั้งต่อปี คำถามง่ายๆครับ ว่าโมเดลของรัฐบาลจะมีคนไทยไปเล่นกี่คนกี่ครั้งคำตอบต่างกันมากครับ 21 ล้าน7แสนกับ 50,000 ครับชัดเจนครับ ว่าผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจนั้นไม่ได้มีการ ศึกษาอย่างรอบคอบรอบด้าน
ครับเชิญเลยเอาท่านแรกเลยครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับกับผมพริษฐ์ วัชรสินธุผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อจากพรรคประชาชนอดีตพรรคก้าวไกล ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับ ขออนุญาตหารือก่อนนะครับ ว่าในส่วนของพรรคประชาชน ผมอาจจะเห็นต่างจากท่านประธานนะครับ ว่าญัตตินี้ไม่มีประเด็นที่มากมายนะครับ ผมคิดว่าญัตตินี้มีความสำคัญมากนะครับ แต่ว่าถึงอย่างไรก็ตามก็เคารพท่านประธานนะครับ ว่าจะมีผู้อภิปรายจากทางพรรคประชาชน เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้ถึงจุดยืนของเราทั้งหมด2ท่านนะครับ แล้วก็แต่ละท่านก็จะพยายามใช้เวลาไม่นานครับ อาจจะไม่มากกว่า 7 นาทีที่เราใช้โดยทั่วไป หรือว่าไม่มากกว่า 7-8 นาทีที่ท่านภราดรผู้เสนอญัตติใช้เมื่อสักครู่อย่างแน่นอน ถ้าเป็นแบบนี้ท่านประธานพอยอมรับได้ไหมครับ มีผู้อภิปราย2ท่าน แล้วก็ท่านละไม่เกินประมาณ 7-8 นาทีครับ
ตกลงท่านผลิตนะฮะเสนอในของฝ่ายค้านว่าขอสักสองท่านใช่ไหมฮะ ครับเห็นตรงกันนะฮะว่าสองท่านได้ครับ6คนละ7นาทีตามที่เราเคยคุยกันได้ครับเชิญครับ สองท่านนะฮะแล้วส่วนฝ่าย รัฐบาลที่สนับสนุน ญัตติของคณะรัฐมนตรีที่เสนอขอเลื่อนก็ได้สักสองท่านหรือหนึ่งท่านก็แล้วแต่ครับได้อภิปรายได้ครับสักคนละ7นาทีนะครับเชิญครับท่านแรกก่อนครับ
ครับเรียนท่านประธานครับพริษฐ์ วัชรสินธุผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อ พรรคประชาชนอดีตพรรคก้าวไกลครับ ท่านประธานครับก่อนที่ผมจะอภิปรายแสดงความเห็นต่อญัตติที่ทางครม.ได้ยื่นมาเพื่อขอถอนร่างพรบสถานบันเทิงครบวงจรหรือว่าคาสิโนนั้นผมคิดว่าต้องเริ่มต้นจากจุดยืนภาพใหญ่ที่สำคัญของพรรคประชาชนก่อน นั่นก็คือจุดยืนที่ว่าทางผมและพรรคประชาชนนั้นไม่เห็นด้วย กับแนวทางการดำเนินนโยบายและเนื้อหาสาระ ในร่างพรบสถานบันเทิงครบวงจรที่ทางคณะรัฐมนตรีได้เสนอเข้ามาที่สภา เหตุผลความจริงหลากหลายครับ แต่ผมขอสรุปสั้นๆให้เห็นถึง3เหตุผลหลักว่าทำไมเราไม่สามารถเห็นด้วยได้ เหตุผลประการที่1ครับ ผมเห็นว่าผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจที่รัฐบาลมักจะอ้างถึงเกี่ยวกับร่างพรบสถานบันเทิงครบวงจรนั้นยังไม่ชัดเจนครับท่านประธาน ถ้าเราจะพูดถึงผลประโยชน์ด้านการท่องเที่ยว ที่ทางรัฐบาลมักอ้างถึงนั้น เราก็จะเห็นว่าไม่ได้มีรายงานผลการศึกษาที่รอบคอบและรอบด้านเพียงพอ หรือแม้กระทั่งประเด็นที่มีการพูดคุยกันเมื่อสักครู่ครับ เกี่ยวกับผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวจีน ผมก็ต้องยืนยันครับ ว่าผมไม่ได้บอกว่าเราควรจะเดินตามซ้ายหันขวาหันตามความต้องการของประเทศอื่น แต่ตอนที่ผมถามหน่วยงานที่รับผิดชอบเรื่องนี้ ว่าท่านได้คำนึงถึงไหมว่ามันมีความเสี่ยงว่าหากเดินหน้านโยบายนี้อาจจะกระทบต่อนักท่องเที่ยวจีนเพิ่มเติม หน่วยงานตอบผมกลับว่ายังไม่เคยคำนึงถึง หรือแม้จะมองข้ามเรื่องผลประโยชน์ทางการท่องเที่ยวไป อีกปัจจัยหนึ่งครับที่สำคัญมากเป็นตัวแปรที่สำคัญต่อผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจและผลกระทบทางสังคมก็คือจำนวนผู้เล่นคนไทยที่รัฐบาลคาดว่าจะเข้าไปเล่นในคาสิโนในสถานบันเทิงครบวงจร แต่ตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาครับ ผมถามรัฐบาลคำถามสั้นๆง่ายๆว่าท่านคาดว่าจะมีคนไทยเข้าไปเล่นกี่คน คำตอบรัฐบาลไม่เคยเหมือนกันครับ บางวันครับ รัฐบาลก็ไปหยิบเอารายงานของเอกชนเจ้าหนึ่ง มาบอกว่าถ้าเดินหน้านโยบายนี้จะทำให้ประเทศไทยมีสถานบันเทิงครบวงจรเป็นอันดับ3ของโลก แต่พอไปพลิกดูรายงานนั้นครับจะเห็นว่าผลลัพธ์นั้น อยู่บนสมมติฐานและการคำนวณว่าจะมีจำนวนคนไทยเข้าไปเล่นในคาสิโนสูงถึง21ล้านครั้งต่อปี แต่พอวันถัดมาครับเราไปดูแถลงข่าวของท่านรัฐมนตรีในวันที่ 4 มิถุนายน และไปดูตัวเลขที่ขึ้นในสไลด์ในวันนั้นเกี่ยวกับรายได้จากค่าธรรมเนียมคนไทยเข้าคาสิโน บวกลบคูณหารกลับมาครับกลับได้คำตอบว่าจำนวนคนไทยที่มีการคาดการณ์ว่าจะเข้านั้นอยู่ที่ 740,000 ครั้งต่อปี และเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนหน้านี้ครับผมขอเอกสารในกรรมาธิการงบประมาณครับ จากสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ว่าเขาคาดการณ์ว่าจะมีคนไทยเข้าไปเล่นกี่คน เขาก็บอกว่าในเมื่อกฎหมายเขียนชัดว่าคนไทยจะไปเล่นได้ต้องมีเงินในบัญชีเกิน50 ล้านต่อเนื่อง6 เดือนก็เลยคำนวณมาว่าคนไทยนั้นจะเข้าไปเล่น 50,000 ครั้งต่อปี คำถามง่ายๆครับ ว่าโมเดลของรัฐบาลจะมีคนไทยไปเล่นกี่คนกี่ครั้งคำตอบต่างกันมากครับ21 ล้าน7แสนกับ 50,000 จากนั้นข้อแรกครับชัดเจนครับ ว่าผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจนั้นไม่ได้มีการ ศึกษาอย่างรอบคอบรอบด้าน ประการที่2ครับ ผมเห็นว่าผลกระทบทางสังคมที่อาจจะเกิดขึ้น จากการผ่านร่างกฎหมายนี้นั้นยังขาดมาตรการการป้องกันที่รัดกุมเพียงพอและถูกรับประกันในตัวบทกฎหมาย จริงอยู่ครับทุกครั้งที่รัฐบาลแถลงข่าวจะมีการพูดถึงมาตรการในการป้องกันการติดการพนันมาตรการในการป้องกันปัญหาการฟอกเงิน แต่ด้วยความเคารพครับหลายมาตรการที่รัฐบาลพูดถึงนั้นไม่มีเขียนอยู่ในตัวกฎหมายครับ แต่เป็นการบอกว่าให้เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการนโยบายที่จะคลอดออกมาไปกำหนดอีกทีหนึ่งแบบนี้ผมจะมั่นใจได้ยังไงว่าในวันที่คณะกรรมการนโยบายถูกตั้งขึ้นมาซึ่งท่านอาจจะไม่ได้เป็นรัฐบาลแล้วมาตรการดังกล่าวนั้นจะมีการดำเนินการ ส่วนเหตุผลข้อที่3ครับที่ทำให้ผมไม่สามารถเห็นด้วยได้กับร่างกฎหมายฉบับนี้ คือผมเห็นว่ากระบวนการในการขับเคลื่อนนโยบายที่ผ่านมานั้น มีหลายขั้นตอนครับที่ทำให้เราไม่น่าไว้วางใจ แม้ผมเข้าใจดีนะครับ ว่ารัฐบาลนั้นสามารถดำเนินบางนโยบายได้แม้ไม่ได้หาเสียงไว้กับพี่น้องประชาชน แต่ในเมื่อนโยบายนี้เป็นนโยบายที่รัฐบาลไม่ได้หาเสียงไว้แต่สิ่งที่เราเห็นครับคือรัฐบาลกลับเร่งรีบเอากฎหมายนี้เอานโยบายนี้แซงคิวกฎหมายอื่นหมดเลยแบบนี้จะให้ผมให้ความไว้วางใจได้อย่างไร ดังนั้นตรงนี้ครับคือจุดยืนที่สำคัญที่สุดของพรรคประชาชนคือเราไม่เห็นด้วยกับแนวทางการดำเนินนโยบายและเนื้อหาสาระของร่างกฎหมาย พอเรามีจุดยืนแบบนี้ ตอนแรกมีท่าทีว่ารัฐบาลจะเลื่อนผมก็ออกมาพูดว่าผมไม่เห็นด้วย พอมาวันนี้ ตัวแทนรัฐบาลมาบอกว่าจะถอน ผมก็ต้องเรียนด้วยความเคารพว่าเราจะมีความเห็นต่อเรื่องนี้อย่างไร มันต้องดูลึกลงไปกว่านั้นครับว่าท่านต้องการจะถอนแบบไหน ท่านถอนด้วยความจริงใจ หรือท่านถอนเพื่อจะซื้อเวลา ถ้าท่านบอกกับผมว่าเหตุผลที่ท่านจะถอนนั้นเป็นเพราะท่านรับฟังข้อทักท้วงของพวกเราของพี่น้องประชาชนและท่านเห็นแล้วว่าร่างกฎหมายนี้มีปัญหาดังนั้นท่านจะถอนอันนี้พอฟังแล้วสมเหตุสมผล แต่สิ่งที่ผมกลัวครับ คือเหตุผลที่แท้จริงของท่านนั้นคือท่านต้องการถอนเพื่อจะซื้อเวลา เพราะตอนนี้ท่านมีเสียงในรัฐบาลไม่พอท่านก็เลยต้องการถอนเพื่อซื้อเวลาไปก่อนและพยายามใช้วิธีต่างๆจะในระบบนอกระบบเพื่อเติมเสียงให้กับรัฐบาลและพอเสียงพอเมื่อไหร่ท่านก็จะเอาร่างกฎหมายนี้ลักไก่กลับเข้ามาในสภาอีกรอบหนึ่งแบบนี้พวกผมไม่สามารถเห็นด้วยได้ แล้วถ้าไปฟังเหตุผลนะครับที่ทางรัฐบาลพูดตลอด2วันที่ผ่านมารวมถึงที่ท่านรัฐมนตรีย้ำอีกรอบหนึ่งเมื่อสักครู่เนี่ย ผมว่าชัดเจนครับ ว่าข้อเสนอในการถอนวันนี้ไม่ได้เป็นข้อเสนอบนพื้นฐานของความจริงใจผมสรุปให้เห็น2เหตุผลครับ อย่างแรกครับ ท่านรัฐมนตรีบอกว่าจำเป็นต้องถอนเพราะว่าองค์ประกอบของคณะรัฐมนตรีเปลี่ยนแปลงไป อันนี้ผมก็งงครับ เพราะว่าในมุมหนึ่งเหมือนที่เพื่อนสมาชิกพูดไปแล้วรัฐมนตรีในกระทรวงการคลังก็ยังเป็นคนเดิม แต่ถึงแม้จะมองข้ามตรงนั้นไปครับผมก็ต้องถามต่อว่าถ้าท่านบอกว่าครม.องค์ประกอบเปลี่ยนไปต้องถอนร่างกฎหมายครม.ออกแล้วอีก7ฉบับนี่แหละครับที่อยู่ในระเบียบวาระการประชุมนะครับที่ครม.เสนอมาเนี่ยท่านจะถอนด้วยไหมผมก็ไม่เห็นท่านพูด ส่วนเหตุผลที่2ครับท่านบอกว่าท่านต้องการเวลาในการรับฟังความเห็นของประชาชนเพิ่มขึ้นอันนี้ฟังแล้วก็ยิ่งตลกครับ เพราะตอนที่รัฐบาลพยายามแซงคิวกฎหมายนี้ขึ้นมาผมนี่แหละครับทักท้วงว่าไม่มีเหตุจำเป็นใดๆที่ต้องแซงคิวกฎหมายนี้ยิ่งในเมื่อประชาชนนั้นมีความเห็นที่แตกต่างหลากหลายวันนั้นท่านตอบกับผมในห้องนี้ครับว่าฟังความเห็นมาพอแล้ว และช่วงปิดสมัยประชุมสสรัฐบาลก็ส่งข่าวบอกว่าไปถามความเห็นประชาชนในพื้นที่ตอบรับเป็นอย่างดีแต่มาวันนี้กลับบอกว่าต้องมาฟังความเห็นเพิ่มเติม ดังนั้นสำหรับผมครับโดยสรุปชัดเจนมากว่าข้อเสนอในวันนี้ในการถอนของรัฐบาลนั้นไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของความจริงใจแต่เหตุผลที่แท้จริงนั้นคงเป็นเพราะว่า เสียงในสภาของท่านนั้นไม่พอและท่านต้องการซื้อเวลา ผมอยากจะทิ้งท้ายแบบนี้นะครับ การพิสูจน์ว่าเสียงท่านพอไหม มันทำกันไม่ยากหรอกครับ เหมือนที่ท่านผู้นำฝ่ายค้านพูดตอนต้น ถ้าเสียงท่านพอจริงครับ ท่านสามารถถอนร่างนี้ ได้อยู่แล้ว ลงมติกันได้อยู่แล้วไม่ต้องมาชี้หน้ามาที่ฝ่ายค้านไม่ต้องมาขอเสียงจากฝ่ายค้าน แต่ ถ้าท่านไม่อยากจะไปพิสูจน์เรื่องว่าเสียงของท่านพอไหมทางพวกผมก็พยายามหาทางออกให้พวกท่าน ท่านไม่ต้องพิสูจน์เรื่องเสียงครับท่านแค่พิสูจน์เรื่องความจริงใจของท่าน ว่าท่านรับฟังข้อทักท้วงของเรา และท่านพร้อมจะถอนร่างออกนี้ไปด้วยความจริงใจท่านแค่เอ่ยปากครับ ว่ารัฐบาลชุดนี้จะไม่เสนอร่างกฎหมายที่เป็นปัญหาแบบนี้เข้าสู่สภาชุดนี้อีกเท่านั้นเลยพวกผมพร้อมสนับสนุน และเหมือนที่ผู้นำฝ่ายค้านพูดครับ ถ้าท่านตอบไม่ได้ เพราะท่านมีสถานะเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ท่านนายกรัฐมนตรีแม้ถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่ก็อยู่ที่สภาแห่งนี้ครับให้ท่านมาตอบก็ได้ครับ ผมเชื่อว่าท่านประธานก็อนุญาต จากนั้นครับ ถ้าท่านยังไม่พร้อมจะให้คำยืนยันกับพวกเรา ว่าท่านถอนไปแล้วท่านจะไม่นำร่างดังกล่าว ที่มีปัญหากลับมาเสนอในสภาชุดนี้อีก ก็ชัดเจนครับว่าท่านไม่พร้อมที่จะพิสูจน์ความจริงใจของท่านและถ้าเป็นเช่นนั้นก็อาจจะมีความจำเป็นจริงๆครับที่ต้องมาพิสูจน์กันว่าข้อสันนิษฐานของผมว่าเสียงท่านไม่พอนั้น จริงหรือไม่ครับขอบคุณครับท่านประธาน
ครับขอบคุณครับ